นี่ดูดึงคันล้มอีกแล้ว
ดิ่นในน้ำแตกฟองเลย
แต่ไม่รู้ว่ายังตัวยังอยู่หรือเปล่านะ เอา โอ้ดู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  โอ้ดูดูดูบุ๊บอยู่นู่น นู่น สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ วันนี้พามาลุยป่าลุยสวนกันแล้วนะ <laughs> จะพามาปักเบ็ดชะโดครับ เหยื่อปลาดุก หมายก็เป็นลำห้วยลำคลองหมายเดิมครับ แต่ ย้ายจุดบ้าง คลองนี้เรายังมาได้ตัวกันอยู่ก็ มาซ้ำกันบ่อยนะครับ ก็เดี๋ยวตามไปลุ้นกันคลิปนี้ว่า จะโดนปลาชะโดให้ได้เห็นกันอีกไหมนะครับ มีเบ็ดมาทั้งหมดกี่คันในพาน
ประมาณสี่คัน
ข้างในนี่เอาเข้ามาสี่คันเนาะ
เข้ามาสี่คันนี่
เอาไว้ข้างนอกสี่คันนะครับ ทั้งหมดแปดคันเหมือนเดิม แต่ว่าเราเดินปักไปแล้วสี่นะครับ จุดนี้สี่คันเนี่ยเดินด้นป่าเข้ามาลึกหน่อยเนาะในพานเนาะ <laughs> แต่ก็ยังเป็นคลองเดิมอะนะ คลิปก่อนก็ได้ไว้เท่าไหร่ ตัวเดียวเนาะ
ตัวเดียว
สองโลหนึ่งเกือบสองโลสองครับ ตัวไม่โตแต่ว่าก็ยังพอได้กิน แม่ตรงนี้เป็นเวิ้งล่มสวยนะนายพันเนาะ ก็ลองดูครับ ลึกๆอาจจะมันอาจจะไม่ค่อยชินเบ็ดเงี้ยนะนายพันเนาะ อาจจะพอมีตัวกัดบ้างครับ หาทาง หาทางไปไม่รอดนะ <laughs> มันเป็นป่ายางที่เขาไม่ได้ตัดแล้วครับ มันก็เลยรกหน่อย
จะขยับลงไปมากนะ
อ่ะ
พร้อมจะตกอ่ะพร้อมรูอยู่นี่
ร่วงเหรอ่ะ <laughs> อ๋อ มันเป็นเวิ้งเหรอ
เวิ้งเข้ามา
รกจนหาที่ถ่ายไม่ได้นะพัน <laughs> เอาปักเรียบร้อยผูกคันก็จบครับ อ่ะ แน่นแล้วใช่ไหม
ก็ปล่อยคันไป
อ่ะสวยงามครับ จุดนี้ค่อยยังชั่วนะนายพาน เป็นร่องให้ลงไปสบายๆใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวแต่งไม้ก่อนนะ เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวผมตัดไว้ที่คันนี้แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวมากู้กันครับ ตอนมาปักประมาณเก้าโมงเช้า ก็เดี๋ยวมาเจอกันสักประมาณสี่ห้าโมงเย็นครับผม มาครับ มากู้เบ็ดชะโดกันนะ ในพานบอกว่ามีลุ้นอีกแล้วใช่ไหมล่ะ
อืมคันล้มไป
เหรอ จากเมื่อวานเย็นเรามากู้แล้วไม่ได้ตัวเนาะ
อืม
เปลี่ยนเหยื่อไว้อีกนะครับ ก็มากู้ตอนเช้าเลยฮะ นี่ดูดึงคันล้มอีกแล้ว จุดเดิมที่เคยได้คลิปก่อนนะเนาะ อู้
ดิ่นจะน้ำแตกฟองเลย
แต่ไม่รู้ว่ายังตัวยังอยู่หรือเปล่านะ แต่คันล้มไปเลยครับ อืม อ่ะอ่ะลองลองดู มาลุ้นกันแล้วกันครับ <laughs> ลกหน่อยตรงนี้
อยู่ก็ไม่รู้อ่ะโอ้อยู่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 
อยู่ ยังเป็นปะ
นี่ไอ้ยังเป็นอยู่
เหรอโอ้ปลดเชือกก่อนปลดเชือกก่อนอุ้ยอู้ดึงแล้วนู่นนู่นนู่นเอาโอ้ดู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 โอ้นู่นนู่นนู่นปุ๊บอยู่นู่นแหมเจอเป็นๆแล้วครับ เดี๋ยวดูนะ ค่อยๆดูครับเอาขึ้นยากหน่อยฮะนู่นโอ้ยใส่ใช้ได้ครับโอ้ดูดูถอยถอยออกมาโอ้ยลกเนาะเอาอึ๊บออกมาจากซุ้มป่าก่อนนะเฮ้ยโอ้
ติดหมดด้วย ทั้งคนทั้งปลา
<laughs> เออโอ้ยตัวนี้สวยหน่อยครับ ยังเป็นๆอยู่เลยแม่ในที่สุดครับ ต้องรอถึงคลิปที่สี่เนาะในพันเนาะ ที่จะได้เยอะชะโดเป็นๆนะครับ โอ้ไซส์ก็น่าจะสองโลหน่อยๆอะเนาะ
สองโลหน่อยๆสามโลแต่เปล่าไม่รู้
เออน่าจะสักสองโลสามสองโลครึ่งนะ โอ้ยปักก่อนหน้านี้สามคลิป ตายทั้งสามคลิปเลยครับ มาเจอคลิปนี้นี่แม่กัดเวลามันกัดแล้วมันดึงนี่แรงดีจริงๆครับชะโดนี่ อืมดูดูนะในพานยกโชว์นะครับ เอา <laughs> นี่ เอาในพานว่าเท่าไหร่
แต่สามโล
เอาอ่ะเอากำหนดมาให้ชัดๆเดี๋ยวจะได้ไปชั่งแข่งกันเนอะ
สามโล
สามโลเหรอ
อืม
เฮ้ยตัวนี้ผมเอาสองโลหกอ่ะ ไม่น่าถึงสามอ่ะ แต่เดี๋ยวเพิ่งกู้ได้กี่คันเนี่ยสามคันเนาะเดี๋ยวไปดูกันอีกครับทั้งหมด
สามคัน
ทั้งหมดแปดคัน รอบนี้เราต้องเก็บเบ็ดขึ้นแล้วครับ ไม่มีเหยื่อละชุดนี้ <laughs> เหยื่อหมดแล้วนายพราน
อืมเกือบหมด
เนี่ยหาเหยื่อใหม่แล้วมาลงกันอีก ยังเพิ่งได้ไว้ตัวเดียวนะครับ เหลือกี่คันเนี่ยสองคันสามคัน
ได้สามคัน มันปักมันลงเลย
คันนี้ก็เงียบครับ โอ้มีเอาเหยื่อไป ฉบเหยื่อไปอยู่ครับ คันนี้โดนฉบเหยื่อไปอีกแล้วเหรอ แหมเหยื่อหมดหลายคันแล้วครับ ไม่ได้ตัวนะ ตัวน่าจะยังมีอยู่นะในพานเนาะ
มี
เดี๋ยวมีเหยื่อมีอะไรเดี๋ยวอาจจะได้มาซ้ำกันอีกครับหมายนี้
มีตัวมีแน่
ได้เป็นตัวที่เท่าไหร่ที่สองแล้วนะหมายนี้นะ
อืม
คลิปก่อนได้ตัวหนึ่งครับ ฉากหวัดเสียวนะนายพาน <laughs> ถือชะโดข้ามฝายครับ ไปแล้ว
ลงน้ำ
<laughs> นู่นนู่นเอารอดแล้วครับ <laughs> เก็บครบหมดแล้วนะ แปดคันหนึ่งตัวครับผม <laughs> เอ๊ะปีนี้ยังไงนี่ชะโดในพานนะ คลิปละตัวเนาะ
อืมที่ตัว
เออ ยังไม่มีบวก มากกว่าหนึ่งตัวเลยนะครับได้มาสามสี่คลิปนี่ แต่ก็ยังดีอะ ตัวหนึ่งก็ยังได้กับข้าวครับก็ยังคุ้มแหละ ตัวหนึ่งก็เกินสองโลฮะ มีคลิปแรกเนาะที่ได้เท่าไหร่ห้าโลกว่าเนาะ ไอ้สามคลิปหลังนี่ สองโลกว่าๆทั้งหมดเลยครับไซส์จะพอๆกันเลย อ่ะก็เดี๋ยวกลับไปบ้านครับไปชั่งกัน มาครับ มาชั่งชะโดกัน <laughs> ผมทายไว้สองหกนะพานมิตรสามโล แม็กเอาเท่าไหร่นะ
สามโลสอง
สามโลสองเหรอ อ่ะเท่าไหร่ในพาน เท่าไหร่ ฮะ
สองเก้ามั้ง
โอ้ยสองเก้าในพานก็ถูกกันดิอุ้ยไม่สองเก้าหรอก จะสามโลแล้วนี่ ขาดอีกครึ่งขีด อ๋อในพานแม่นครับวันนี้ ก็คลิปนี้มีชะโดให้ดูกันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาไปทำเมนูอะไรเนี่ย ตัดเข้าครัวพื้นบ้านของเราเนาะไปครับ มาครับ คุณยายถืออ่างปลายิ้มหลอกแล้วนะ มาทำเมนูชะโดกันนะครับ วันนี้จะทำชะโดอะไรครับยาย
แกงส้มปลาชะโดค่ะ
แต่เราจะใช้ ส่วนหัวกับ ท้องเนาะ
จ้า
มาแกงส้มใช่ไหม
จ้า
เดี๋ยวดูปลาชะโดยายหน่อยครับ ปลาชะโดเนี่ยเนื้อมันจืดครับ เพราะฉะนั้นการเอามาทำเมนู พวกแกงพวกต้มแบบเนี้ย มันจะไม่อร่อย แต่ส่วนที่จะพอทำได้เนี่ยก็คือ พวก ท้องพื้นท้องของเขาที่จะออกมันๆนะครับ แล้วก็ พวกหัวเนี่ยครับจะทำ กับข้าวแล้วก็พอกินได้ ถ้าเป็นส่วนเนื้อสันหลังเนื้อจัดๆเนื้อล้วนๆเลยเนี่ย ไม่แนะนำครับในการทำเมนูต้มเมนูแกงเนาะแต่ วันนี้เราจะมาแกงส้มหัวปลาชะโดกันครับ ยายก็ตั้งน้ำนะละลายน้ำพริกแกงส้มใช่ไหมครับ
จ้า
จากนั้นทำยังไงครับยาย
ใส่เกลือน้อยๆจ้ะ
อ่ะเหยาะเกลือไปก่อนเลยนะครับ น้ำเดือดแล้วเนี่ยยายก็จะใส่ปลานะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด ให้ปลาสุกนะครับเราจะมาเริ่มปรุงรสกัน น้ำแกงส้มหอมมากเลยยาย โอ้น่ากินอยู่ครับ ยายก็จะส้มเปรี้ยวด้วยมะขามเปียกใช่ไหมยาย
จ้า
จากตอนแรกเนี่ยเราใส่เกลือไปหน่อยแล้วเนาะยายเนาะ
จ้า
แล้วก็ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ จากนั้น ใส่
น้ำปลาจ้ะ
น้ำปลานะอ่า ตามด้วย
ชูรสจ้ะ
ชูรสนะครับราชาชูรส แล้วก็ รส
รสราชาจ้ะ
<laughs> รสราชาครับ อันนี้ยายใช้สีส้มรสไก่ใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็น้ำตาลนะ
น้ำตาลจ้ะ
น้ำตาลตัดรสให้ออกหวานนิดๆนะครับ เป็นไงครับยาย
ได้แล้วจ้ะ
อร่อยแล้วเหรอ
จ้ะ
อ่ะเรียบร้อยนะครับ แกงส้มหัวปลาชะโดใช่ไหมยายอืม
จ้ะ
มาลองชิมนะครับ <laughs> เอามากล้องมาใกล้ๆ นี่ครับ เลือกส่วนหัวนี่ อืม น้ำหน่อย เนี่ยครับดูเนื้อนะ ตรงนี้จะเป็นเนื้อพื้นท้องอะครับ แล้วก็พวกเนื้อกระดูกอะ จะใช้ได้ นี่ เนื้อมันเยอะอยู่แล้วครับชะโดต่อให้หัวก็ยังเนื้อยังมากอยู่นี่ เต็มช้อนเลยครับ ลองนิดๆก่อนนะร้อน อืม ลองนะครับ อร่อยอยู่ อย่างที่บอกถ้าใช้เนื้อล้วนๆน่ะไม่อร่อยหรอกครับปลาชะโดน่ะเนื้อมันจืดนะยายเนาะ
จ้ะ
แต่ถ้าหัวเนี่ยมันติดกระดูกติดมันติดเนื้อเนี่ย ดูดกินอร่อยอยู่ใช้ได้ครับ อืม เช้าเช้าสดน้ำแกงส้มร้อนๆเนี่ย ชื่นใจนะครับคล่องคอ ก็ เดี๋ยวปิดคลิปเท่านี้เนาะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้ะ
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบายนี่เป็นยังไง <laughs>